เฮ้ย มึงอย่างเงี้ยมาดิเฮีย
กลับ เดี๋ยวพี่กลับแล้ว
เอ้ยแล้ว ทำไมทำไมจับน้องใส่เสื้อ
ทำอะไร
เช็ดโต๊ะ
เช็ดทำไม
ทำความดีไง
ทำความดี
Welcome to C P P P C P C C P
โอ้ย ไปอ่ะ สวัสดีครับบาร์เล่า อี พี ที่หกบาร์เล่า อี พี หก วันนี้นะครับผมมีเป็นสตรีมเมอร์ผู้หญิง stream ในช่องทาง Twitch นะครับก็
น่ารักไหมน่ารักไหม
น่ารักครับ
เคยคุยไหม
ผู้หญิง คุยยังไง
คุยแบบทักคุยอะไรเคยคุย
เคยคุยเคยคุย
ยังไงแล้วยังไงบ้างคุยยังไงบ้าง
คือตอนนั้นกูแบบจะเริ่ม stream ใน Twitch ใช่ไหมแล้วพี่เขาก็แบบว่า
ข้ามตรงนี้ไปถึงแค่ไหนดีกว่าเขาคุยคุยกันถึงแค่ไหน
เล่นเกมด้วยกัน
อ๋อมีอะไรอีกมีอะไรอีกนอกจาก
มึงจะให้มันมีให้ได้ เชิญพี่ออมแอมครับผม
เย้
เป็นไงมาไงฮะทำไมถึงมาที่นี่ในวันนี้
นั่งรถมาเฉย
อ๋อเริ่มเรื่องความรักได้เลยปกติชอบถามนี่เริ่มต้นก็มีแฟนยาก
มีแฟนหรือยังครับ
ๆยังครับตอนนี้
สเปคเป็นยังไงครับ
ไม่มีสเปคตายตัวแต่ว่าเป็นคนที่ชอบผู้ชายแบบ type ดี ฟังเพลงอะไรเงี้ยฟังเพลงแต่งตัวแล้วก็ชอบผู้ชายแบบ
นี่ได้ข่าวร้องเพลงเลย
เออ
เพลงได้ดนตรีได้
มีดนตรีในหัวใจ
ดนตรีหัวใจกูเล่นดังกันสุด
มีคนหนึ่งมีคนหนึ่งนอกจากมือมีคนหนึ่ง
ก่อนนอนคือ
อ่ะแล้วมันมามาดีแป๊บนึงได้ไหมมาดีแป๊บนึงดิ
คือร้านมึง
เคย
ยืนกลางเลยยืนกลาง
เคยเคยเคยดูคลิปของบี้เดอะสกาไหมมันจะมีแข่งจ้องตา ลองดูไหมลองแข่งจ้องตาใครแพ้ก็ โดนในอีกดีดนิ้วทีหนึ่งอ่ะลองลองลองดูหนึ่งสองไป
มองลึกเข้าไปในตาฉันสิ แล้วเธออาจจะเห็นอะไรที่ซ่อนอยู่แม้ไม่เคยพูดออกไป
ผมไม่อยากให้พี่เจ็บครับ ผมไม่อยากให้พี่เจ็บไม่อยากให้พี่เจ็บไม่อยากให้พี่เจ็บ
เดี๋ยวจ้า อดีตเป็นทีนึงอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะเราถามเรื่องอดีตของความรักนี่ว่ะมันต้องมีใช่ไหม
เคยมีแฟนมาแล้วกี่คนครับ
สองคนสามคน
อยู่ในช่วงไหนของชีวิตบ้างครับ
มปลายตอนจบมหกแล้วก็ตอนปีหนึ่งแล้วก็ตอนปีสาม
ตอนนี้อยู่ปีไหนฮะ
ปีสี่
ก็แสดงเพิ่งเลิกกันได้ไม่นาน
แต่ว่าคนที่เลิกไม่นานเนี่ยคบแป๊บเดียวนะแบบสองเดือนอะไรเงี้ย
ทำไมถึงเลิกกันครับ
คือเหมือนแบบเราเราเป็นคนที่ให้อิสระ กันและกันอะไรเงี้ยแล้วแล้วทีนี้ก็เหมือนแบบว่าคนนี้เขา ไม่อยากพูดถึงอ่ะ จริง
งั้นเอางั้นเอางั้นเอาเอาคนอื่นก็ได้มีคนไหนบ้างที่ที่พูดถึงได้
เอาเป็นคนแรกก็ได้อะคนแรกคนแรกก็เลิกกันตั้งแต่เขาเขามีคนอื่นเขามีคนอื่น อืม
แล้วจับได้อะไรครับ
ก็จับได้
จนตอนที่จับได้เนี่ยเขาทำอะไร
เขาทำบนเตียง อ่า นั่นแหละกับอีกคนนึงนะเขามีอะไรบนเตียงของเขา
กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
เออ
แล้ว แล้วตอนนั้นพี่ทำยังไงอะ
ก็ไม่ทำอะไรก็
เฮ้ยมึงยังเงียบมาดิเฮีย อี พี นี้มันคือที่ไหน
พี่ก็ไม่ทำอะไรก็ก็ถามถามเขาแต่เขาก็เลือกเรานะเขาเลือกเราแต่เราไม่แบบไม่ไม่โอเคเรา แล้วตอนนี้ก็ไม่โอเคเราด้วย
เปลี่ยนคำถาม เราโยกเรื่องไปดีกว่า
มีมีมีอะไรคิดที่เอาออกมา
เดี๋ยวเอางี้ไหมเดี๋ยวค่อยถ่ายวันอื่นได้ป่ะวันนี้แบบไม่โอเคอ่ะ ขอโทษขอโทษทุกคนนะที่แบบทำให้เสียงาน
ไม่เป็นไรครับ
กลับ เดี๋ยวพี่กลับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆแล้วมันไม่ควรถามนะเรื่องเนี้ย เข้าใจป่ะมันเซนซิทีฟอะ
เขามาใครอ่ะ
ไปขอโทษก่อน
ยากไง
ก็แบบว่าก็ไม่ได้ตั้งใจถาม
ครับ ถามเรื่องแฟนเก่า เจ้าเฮีย
แล้วคุณยืมผ้าลุงพลมาทำให้เพื่อนผม
อ้าวกลับหมดแล้ว อืมไม่เห็นเขาไอ้แบงค์
เป็นไงเฮีย
ไม่มีแล้ว
ไม่รู้จักอีกแล้วเฮียเลิกรู้จักกันไปแล้ว
ใช่ซึมดอยเลยอีก
กูไม่ได้ stream แล้วกู stream ไม่ได้แล้ว
มึงโดนแบนในวงการ stream แล้วอีก
ทำไมไง
เขา
ทำเหี้ยอะไรไม่กูทำเหี้ยไม่รู้ทุกอย่างเลยเลิก
เลิกเลิกทำงาน
เออ
สุดยอด เอ้ยแล้ว ทำไมทำไมจับน้องใส่เสื้อ
ทำอะไร
เช็ดโต๊ะ
เช็ดทำไม
ทำความดีไง
ทำความดี
ถ้าคุณอย่างคุณขอกลับก่อนนะคะ
โอ้ถามว่าตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นเป็นไงใช่ไหม
ตอนนั้นพี่ทำไงครับ
ไม่โอเคใช่ไหม
พี่ไม่ทำไง พี่ไม่โอเค
ทำไมวะ
อะไรก็ไม่โอเคเลย
ไม่ตาย
กูว่าเฮ้ย
ตาย
เฮ้ยไฟกูไปไหนแล้วไม่รู้
นี่แต่มึงกินแล้วมึงฉีกจริงๆเป็นที่น่ะดิ
เฮ้ยแบงนี่ไม่งั้นเดี๋ยวกูขอกลับก่อนนะ
สบาย
กูไม่โอเค
เฮ้ย
ฮะ กูขอกลับก่อนนะ
เฮ้ย ถือมา Happy birthday to you
โอ้ยตายอยู่เหรอ เกือบร้องไอ้สัตว์เอาเอาจริงๆชีวิตชีวิตกูไม่ค่อยไม่ค่อยมี กูไม่ค่อยได้โดนคนเซอร์ไพรส์เท่าไหร่
เกินกว่า แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อน
ชอบสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับบาร์เล่า อี พี ที่หก
ทำไมเปิดสองรอบอ่ะ
อันนี้เปิดดีๆแล้วเปิดดีๆแล้วเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันคือพี่เขาไม่พอใจกลับ
ใช่ครับ
ขอกลับ
ใช่
มีคนเริ่มสงสัยว่าเรื่องจริงเรื่องเล่นไปดูในช่องอาร์มอ่ะไปไปดูกันเองนะเราก็แค่เซอร์ไพรส์ยิงเฉยๆนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือของจริงแล้วไอ้อันเมื่อกี้คือของโกหกตรงนี้คือของจริงที่ผมไม่ถามเลยเมื่อกี้เพราะว่าให้มันถามมันจะได้เป็นคนจี้มันจะได้เป็นคนรู้สึกผิดคนเดียว คิดไปแล้วผ่านการคิดมาแล้วโอเคใครวันนี้เราเจอใคร
เป็นสตรีมเมอร์ผู้หญิงตัวเล็กน่ารักมีทีมกับเด็กพี่เอาโฮเขาดีกว่าครับพี่ออหรือพี่ออมแอมครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่อ stream ชื่อว่าอะไรครับ
QueenAxy ค่ะ
ทำไมถึงตั้งอย่างนี้
ก็คือ ก็คือเหมือนกับว่าแฟนเก่าเป็นนักแข่งจีเราชื่อโคเน็กซี่เออ
แฟนเก่านี่ไม่ได้ไปมีอะไรกับใครบนเตียงไอ้ที่พูดถึง
ไม่ใช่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 อันนั้นคือโกหกเลย
โกหกนะ
ใช่ใช่ใช่
พี่จะไม่กลับก่อนแล้วใช่ไหม
ไม่กลับไม่กลับวันนี้อยู่ยาวอยู่ยาว
อย่าไปด่าพี่เขานะครับคือคือเขาเซอร์ไพรส์เพราะพวกนี่
ก็คือแฟนเก่าชื่อโคเน็กซี่แล้วเหมือนแบบว่ามันตอนนั้นมันมีแฮชแท็กที่แบบคนดูตั้งให้ก็คือเจ้าชายบินกับควีนออมแอมเพราะว่าควีนออมแอมมันมันมันยาวก็เลยตัดเหลือแค่แบบควีนเออะไรอย่างนี้แล้วก็ประจวบกับเอ่อนามสกุลของโคเน็กซี่ก็คือแบบซี่ไงมันลงท้ายด้วยซี่ก็เลยเอามาใส่เป็นควีนเอซี่แต่ก็ก็ไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่าคนดูอ่ะเขาเริ่มเขาเริ่มจำชื่อนี้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่ง อืม อืม
อืม
อ่ะแล้วทีนี้มึงกล้าถามไหมตอนนี้มึงกล้าถามอะไรบ้างไหม
มีแฟนหรือยังครับตอนนี้
อ่า
ไม่มีครับโสดแบบ
สด
สนิท
ไม่มีคนคุยเลย
ไม่มี
มีผู้ชายในสเต็กไหมฮะ
สเปค
สเปค
อ่ามีไหม
มึงเล่นทุกรอบเลยอ่ะ
เออ <laughs> ก็คือผู้ชายในสเปค ส่วนมากจะจะไม่มีอ่ะเพราะว่าเป็นคนที่ตั้งสเปคไว้แบบสูงมากๆแต่ว่าในชีวิตจริงก็คือขอแค่แบบเป็นคนแบบอารมณ์ดีแล้วก็เข้าใจเรา
เคยมีแฟนมาแล้วกี่คนครับไอ้สามคนนี้เรื่องจริงไหมที่ตอบไป
สามสามคนนั้นก็เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงเคยมีแฟนมาแล้วสามคน
อ่า มันไม่ใช่เรื่องที่ควรถามนะ
<laughs> ไม่ใช่อันนี้ถามได้แล้ว
ไอ้เหี้ยตอนตอนเซอร์ไพรส์กูนี่พี่โคตรตึงอ่ะ ตอนนี้กูอยากให้เห็นหันกล้องไปเห็นเนี่ยนั่งยิ้ม นี่นี่กูทำกูทำให้ดูนะทำให้ดูนะเอ้ยกูเห็นพี่เขานั่งนี้ใช่ไหมกูเห็นแบบเนี่ย คือคือตรงนี้กล้องเป็นกูอะ อยู่เนี่ยกูกูก็ระแวงแบบเฮ้ยสัตว์ทำไงดีวะ
ถ้าเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นี่คือของจริงแล้วใช่ไหม
ของจริงของจริง
ไอ้แค่ถามไม่ดีแล้ว เริ่มกลัวเริ่มเริ่มกลัว
คำว่ารักของพี่เนี่ยพี่ตีความเป็นยังไง
ตอนนี้คำว่ารักของพี่เหรอคือความเข้าใจล้วนๆเพราะว่าเหมือนแบบว่าเราต้องทุ่มเวลาให้กับ stream อย่างเงี้ยแบบ stream เราต้องมีชั่วโมงเท่านี้เท่านี้นะอะไรเงี้ยเออแล้วแบบว่าอยากให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องแบบเราจะไม่ค่อยมีเวลาให้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วในฐานะที่เป็นพี่เป็นสตรีมเมอร์เนี่ยสตรีมเมอร์คนไหนที่พี่ชอบมากที่สุด
สตรีมเมอร์คนไหนที่แบบพี่ดารุน่าชอบพี่ดารุน่าเพราะพี่ดารุน่าเขาเป็นคนที่แบบว่าเขาน่ารักเขาเป็นตัวของตัวเองอะแล้วเขาแบบว่าสดใสมากฝากติดตามช่องพี่ดารุน่าด้วย
ถ้าผมว่าผมอยากเข้าวงการ
<laughs> น่ารักมาก
stream นี้ผมต้องทำอะไรบ้างครับอยากรู้มากเลย
ขยัน stream
เราตอนตอนแรกเริ่มก็เอาก่อนเลยนะ
แค่นั้น
stream ไปก่อน
ใช่ก็ stream ไปเลยแบบว่าจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูแต่ว่าเราก็แบบคือแรกๆมันไม่ได้ดีมาตั้งแต่แรกหรอกมันมีท้อไหมมันมีหมดไฟไหมมันมันมีนะเว้ยแต่ว่าเราคิดถึงคนที่แบบคอย support เรามาตั้งแต่แรกอะ เราทิ้งเขาไม่ลงจริงว่ะอืม เออรู้สึกอย่างนั้นเราเราทิ้งเขาไม่ลงจริงเว้ยแล้วแบบ เขาเขาอยู่กับเรามาตั้งแต่แรกจนถึงวันเนี้ยแบบ อืมมันคือกำลังใจแบบอย่างหนึ่งเลยนะ
แสดงแสดงว่าอย่างนี้แบบกับมุมมองความรักพี่ก็แบบถ้าเขาอยู่กับเรามานานเราก็แบบให้ใจเขา
ถูกต้อง
เย้
แล้วทำไมถึงเลิกครับ
อะไรนะ
<laughs> เฮ้ยเขาเลยเหรอ
เคยมีมาสามคนใช่ไหมแล้วทำไมถึงเลิกอะ
ใช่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  คนแรกที่เลิกอ่ะเป็นเพราะว่าไม่ดูแลไม่ใส่ใจกัน
อ๋อ
อืมคนแรกไม่ใส่ใจกันประจวบกับว่าเขาไปคุยกับคนอื่นด้วยแบบไลน์คุยกันอะไรอย่างเงี้ยอืมแบบนัดจงนัดเจออะไรอย่างงี้แต่เราก็นั่นแหละมองเป็นความผิดพลาดของชีวิตเขาแล้วก็ให้อภัยเขาแล้วแล้วเหมือนแบบว่าพยายามที่จะต่อให้ติดอะแต่มันก็ไม่โอเคแล้วเพราะว่าความรู้สึกมันไปหมดแล้วอะไรเงี้ยอืม
อ๋อ เพราะฉะนั้นข้อคิดสำหรับคนแรกนะครับจำไว้ว่าอย่าให้เขารู้ ขอบคุณครับ คนที่สองฮะ
สาระจริง คนที่สองเป็นเพราะว่ามุมมองความรักไม่ไม่เหมือนกัน
เดินคนละทาง
อืมเดินคนละทางใช่
อ่ะคนที่สามครับพี่
คนที่สามนี่แหละเพิ่งเลิกเพิ่งเลิกไป
ทำไมจะไปถึงเลิก
ไม่เข้าใจกันคือเหมือนแบบคนนั้นเป็นคนที่ขี้หึง
หึงนี่หึงขนาดไหนนะ
หึงขนาดที่แบบก็คนที่เล่นเกมด้วยก็แบบหาว่าไปคุยกันอะไรเงี้ย
โอ้คุณมากไอ้เหี้ยคุณมากเลยสัตว์ แม่
อะไร
ตรง
อิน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 
อะไร
นั่นแหละแล้วสุดท้ายก็ไม่เข้าใจกันเพราะว่าความขี้หึงนั่นแหละ มันก็เลยแบบว่าทำให้แบบว่าเขาก็เลือกเขาเลือกที่จะไป อืม
แล้วตอนตอนนี้มีผู้ชายที่ชอบไหม
เราก็มีแบบว่าปลื้มๆเขาอะไรอย่างนี้
ใกล้ตัวไหมใกล้มาก
ตอนนี้ก็ มั้งไกลมั้ง
ตอนตอนนี้ใกล้
อืม
ไม่ใกล้มากเท่าไหร่อยู่ถัดประตูถัดไป
ใช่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  เอ้ยซึ่งแบบว่าเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยจีบใครไม่ค่อยแบบบอกชอบใครเพราะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองมากในเรื่องของของแบบความรักอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วแล้วเหมือนคนเนี้ย <laughs> ก็เหมือนแบบก็เออก็ชอบชอบปลื้มปลื้มอะไรเงี้ยก็น้องเขาน่ารักดีเขาเป็นผู้ชายแบบอารมณ์ดี
แล้วเขาเป็นรุ่นน้องเหรอ
อืมเอ้า อืมเขาเป็นรุ่นน้องแล้วเราก็แบบว่าเขาก็เฮฮาดีอ่ะ
ที่คล้ายๆลุงลุงพลลุงพล
ลุงพล
คล้ายๆลุงพล
เต้าเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอาย
ไม่รู้ไม่บอก แต่ว่าเป็นคนแรกเลยนะที่ที่เราบอกชอบเขาไปอ่ะ
แล้วเขาว่าไง
เขาไม่อ่านไม่ตอบ
มันเป็นคนขี้กลัว มันเป็นคนขี้กลัวแบบพอแบบผู้หญิงมาอย่างนี้แล้วแบบ
อ๋อ
อารมณ์เนี้ยเนี่ยคือมันเป็นอารมณ์เนี้ยเป็นอารมณ์เนี้ยพี่ผมผมอยากขอร้องพี่เรื่องนึงเลย
ขอร้องเลยเหรอ
ขอร้องทีผมไหว้เลย
อืม
จีบเพื่อนผมที
ให้เขาตอบแชทพี่ก่อน
สิบคำถามไหม
ไม่รู้ไม่ไม่รู้ถึงสิบหรอกคำถามสองทางเลือกครับ มึงถามเลย กูถามก็ได้อะ มึงเลย
โอ๊ย
เออกูถามเองกูถามเองคำถามสองทางเลือกเป็นคำถามที่ทำให้รู้จักตัวตนของผู้หญิงคนนี้ไวขึ้นเริ่มเลยนะ ชอบผู้ใหญ่หรือเด็ก
ที่จริงก็ได้หมดอะแต่ว่าส่วนมากก็ ผู้ใหญ่
เอาตอนนี้แล้วกัน
เด็ก
ชอบแบบ feeling แบบชิลๆหรือตื่นเต้น
ชิว
อ่าชอบไปภูเขาหรือทะเลฮะ
ๆภูเขา
หมาหรือแมว
แมวแล้วกัน
ชอบคนแต่งตัวแบบดีๆแบบแบบดูเท่ๆแบบแบบเขาเรียก smart แบบดูดีแบบดูหรูๆกับคนที่แต่งตัวแบบบ้านๆเวลาออกไปไหนแบบบ้านๆนี่คือแบบดีนะแต่แบบชิลในแบบของเขา
บ้านๆแค่แบบเสื้อยืด oversize กางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้แล้ว
อืมผ้าใบ
เสื้อบอลได้ไหม
ได้เสื้อบอลจะชอบชอบใส่เสื้อบอลชอบใส่เสื้ออีสได้ได้ได้ เอ้า
ต่างชาติหรือคนไทยครับ
คนไทย
ใต้ไหมต้องใต้ไหม
ทุกภาค
ฮะได้ทุกภาค
เออทุกภาค
ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยสี
ไม่ไม่ค่อยสีไม่ค่อยสี
อ่าดอกไม้ดอกเดียวจะเป็นช่อไหมล่ะ
ชอบ
ขอเป็นช่อดีกว่า
เปิดตังค์หน่อย
ชอบแบบเยอะ
เปิดตังค์หน่อยนะ
คุยใคร
ๆแต่ถ้า
คุยใคร
กูเดียวกูเดียว
มันอยู่ที่คนให้จะดอกเดียวหรือเป็นช่อก็ได้หมด
ถ้าเขาถ้าเขาใส่เสื้อบอลมาให้ก็โอเคแล้ว
ครับ
ชอบคนดังหรือคนธรรมดา
ธรรมดาดีกว่า
แต่คนคนที่ชอบเป็นคนดังเลยมันก็สาวเยอะแบบว่าหมายถึงว่าคนคนแบบแบบว่าปลื้มๆเยอะ
อ๋อ
ชอบกินปิ้งย่างหรือชาบูอะ
ปิ้งย่าง
move on แล้วเลยยังรักอยู่อะ
move on แล้ว
มีพื้นที่สำหรับคนใหม่
มีแน่นอนเป็นคนที่ move on ไวอ่ะ
Have sex หรือ make love ครับ
make love
โอเคหมดแล้วฮะหมดแล้วหมดแล้ว
ไปดนตรี
สุดท้ายเข้าสู่ช่วง
อ่านบ้างเปล่าอ่านอ่านว่าอ่านร้องเพลงน้อยเป็นเปล่า เกือบจูบไปแล้วเมื่อกี้
ไม่ไม่ยังเหวอ คือโอเค
ฉันไม่เคยได้และยังคงเดินตอนนี้ หรือว่าตอนไหน ฉันก็คนหนึ่งแต่รักฉันยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าใคร คงรู้ดี ยังคงมีแค่เธอและต่อไป ยังจะมีแค่เธอจนสุดท้ายกายแตกสลาย จากวันที่ฉัน
เสียใจของรักไม่เคย
Oh no เดิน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  อยู่นี่โอ้โหคนนี้
มันไม่อาจที่จะลบล้างเรื่องราว
เลื่อนด้วย
หัวใจฉันยังมีแต่เธอ จากนั้น
คู่เลยคู่เลย
จะมาทำให้ชีวิตมีการเปลี่ยนผันจะมาทำให้เวลาแห่งรักสวยงามทุกวัน หัวใจฉัน จะมีแต่เธอ
พอละ กูเมื่อย หรือเราเลยร้องต่ออีกสักครู่ไหมร้องพร้อมกันร้องพร้อมกันร้องพร้อมกัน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  five two three ใจชายคนนี้มันไม่อาจ กูให้มึงอ่ะ
ให้กูทำอะไร
เชี่ยกูควรเราติงหัวแม่เลย
จบคลิปดีกว่าสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะให้ข้อคิดว่าถ้าแอบคุยอย่าให้เขาจับได้นะครับ
จำไว้นะคำถามนี้ไม่ไม่ควรถามนะ
คำถามที่ไม่ควรถามไม่งั้นถ้าถามเดี๋ยวเขากลับบ้านนะครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายอยากจะบอกคือที่พูดไปเมื่อกี้ไม่ต้องไปจำมันนะผมพูดเล่นนะครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับข้อคิดในวันนี้เยอะมากที่ได้จากพี่ออมแอมนะ
ฝากช่องทางการ stream นะครับ
ฝากติดตามช่องทวิตด้วยนะคะ ชื่อทวิตว่า QueenAxy สองตัวนะคะ แล้วก็ฝาก IG ออมแอม M หกตัวนะคะ แล้วก็ Facebook หนึ่งฤทัยบุญมาตุ้ยค่ะ
ของผมนะครับ A W I K Z นะครับ
อ้ำ ซี ซี พี ย้ายกันหมดเลย
ไปติดตามเราได้พวกเราจะเลิกทำ YouTube แล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยอก
จบนะครับคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย
ดีนิ้วนะครับ
พอดีนิ้วนะ
ปิ้ง